พี่ปอนหนูมีคำถามชวนคิดค่ะ ถ้าวันนี้เราถือทองคำแท่งหนึ่งบาท กับถือโค้ดดิจิตอลที่เรียกว่าบิตคอยอะนะ อะไรจะอยู่กับเราไปอีกยาวนานได้อะคะ
อ่ะ ทองคำอยู่มาแล้ว ห้าพัน ปี ผ่านสงคราม วิกฤต เศรษฐกิจล้มแล้วล้มอีก แต่ทองคำยังมีค่าเสมอนะ ส่วนบิตคอยน์เพิ่งอายุแค่ สิบห้า ปี แต่สร้างเศรษฐีและคนล้มละลายมาหลายคนแล้ว น้องดอลล่าคิดว่าแบบไหนดีล่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ Gold Secret ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกความลับของทองคำ การเงินและการลงทุน
ไม่ใช่ตำราเล่มหนาๆนะคะ แต่เป็นบทสนทนาจริงใจ ฟังสนุกและชวนคุณคิดต่อค่ะ
เพราะเรื่องเงินถ้าเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
คุณก็ใช้ชีวิตได้มั่นคงขึ้น
สวัสดีครับ ผมปอน
และหนูน้องดอลล่าค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับว่า Digital Gold หรือทองคำในยุคดิจิทัลเนี่ยจะรอดหรือจะดับ แล้วมันจะช่วยให้ทองคำเดินต่อในอนาคตได้จริงหรือเปล่า
โห แค่เปิดมาก็อยากฟังแล้วค่ะ แต่ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Gold Secret ด้วยนะคะ เพราะคุณจะได้ไม่แค่ฟังเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ แต่จะได้แนวคิดการออม การลงทุนที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
ใช่ครับ วันนี้หัวข้อนี้น่าสนใจสุดๆ เพราะมันไม่ใช่แค่ทองกับบิตคอยน์แต่มันคืออนาคตของการเงิน ว่าทองคำจะอยู่รอดในโลกดิจิทัลยังไง
โอเคค่ะ งั้นไปเริ่มกันเลย
ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เรารู้แล้วว่าทองคำถูกใช้มาตลอดหลายพันปี ตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณที่ฟาโรห์เอาทองประดับโลง ไปจนถึงโรมันที่ใช้ทำเหรียญกษาปณ์หรือจีนโบราณที่เอาทองมาใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา แต่สิ่งหนึ่งอะนะที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือความศรัทธาที่มนุษย์มีต่อทองคำ
จริงเลยค่ะ ฟังดูเหมือนทองคือของจริงที่อยู่คู่กับเราในทุกยุคทุกสมัย
ใช่ครับ และต่อมาเมื่อโลกเริ่มพัฒนาเรื่องการเงิน ก็เอาทองมาใช้ค้ำเงินอย่างที่เราเล่าใน อี พี สาม และ อี พี สี่ จนถึงวันที่สหรัฐตัดสายทองทิ้งไป แต่แม้เงินจะไม่ผูกกับทองแล้ว ทองก็ยังไม่หายไปไหนนะครับ ธนาคารกลางทั่วโลกยังถือทองในคลัง เพราะมันคือหลักประกันสุดท้ายที่ไว้ใจได้
แต่ปัญหาคือการถือทองมันไม่ง่ายนี่คะ หนักก็หนัก เก็บก็ยาก ต้องใช้ตู้เซฟ ขนย้ายก็เสี่ยง โจรก็ชอบด้วย
ถูกต้องเลยครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการพัฒนาทองคำเวอร์ชั่นใหม่ไงล่ะ เริ่มจากปี สองพันสี่ ที่มีการเปิดตัว เอส พี ดี อาร์ Gold Trust อี ที เอฟ ที่อเมริกา มันคือกองทุนที่ถือทองจริงไว้ แล้วออกหน่วยลงทุนให้คนซื้อขายกันในตลาดหุ้น แทนที่ทุกคนจะต้องไปซื้อทองแท่งเอง
โห แสดงว่าคนซื้อกองทุนนี้เหมือนมีทองแต่ไม่ต้องหอบทองเองหรอคะพี่ปอน
ใช่ครับ เหมือนคุณถือกระดาษที่ยืนยันว่าคุณมีทองโดยไม่ต้องเก็บจริงเอง และนี่คือก้าวแรก ๆ ของการทำให้เกิดทองดิจิตอลขึ้นในรูปแบบการเงินเลยนะครับ
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นบล็อกเชนใช่ไหมคะ
ยังครับ ตอนนั้นมันแค่ทำให้เข้าถึงง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่ระบบกระจายศูนย์ ยังอยู่ในมือบริษัทหรือกองทุนอย่างเดียวนะ แต่ต่อมาเมื่อบล็อกเชนเข้ามา โลกก็เริ่มคิดว่า แล้วเราจะทำให้ทองคำเป็น tokenize ได้ไหม
Tokenize คืออะไรคะ
ง่ายๆเลยครับ คือการเอาสินทรัพย์จริง ๆ เช่นบ้าน หุ้น หรือทอง มาแปลงเป็นโทเค็นดิจิตอลบนบล็อกเชน เช่น หนึ่ง โทเค็นอาจแทนทอง หนึ่ง ออนซ์ และเบื้องหลังต้องมีทองจริงเก็บอยู่ในคลังเพื่อค้ำค่าโทเค็นนั้น
อ๋อ เหมือนยกทองขึ้นไปอยู่บนคลาวด์เลยใช่ไหมคะพี่ปอน
พูดแบบนั้นก็ได้จ้ะน้องดอลลาร์ ตัวอย่างเช่น Paxos Gold หรือ PAXG หนึ่ง โทเค็นแทนทอง หนึ่ง ออนซ์จริง ๆ ที่เก็บอยู่ในสหรัฐ หรือ Tether Gold หรือ XAUT ที่มีทองเก็บในสวิส หรือ Perth Mint Gold Token หรือ PMGT จากออสเตรเลีย
ฟังดูสะดวกนะคะ แบบนี้ใครๆก็ถือทองได้โดยไม่ต้องมีตู้เซฟได้เลยสิคะพี่ปอน
ใช่เลยครับดอลลาร์ เพียงแค่มี wallet ก็ถือทองได้แล้ว โอนให้กันได้เหมือนส่งลายสติกเกอร์เลย แต่ก็มีข้อกังวลนะ เช่น ความน่าเชื่อถือของผู้ออกโทเค็นว่ามีทองจริงค้ำจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีใครตรวจสอบได้ชัดเจน ก็อาจกลายเป็นแค่ตัวเลขลอยๆ เฉยๆ ความน่าเชื่อถือก็ไม่มี จริงไหมครับ
อ๋อ ถ้ามีใครโกงขึ้นมา คนก็เสียความเชื่อใจทันทีเลยใช่ไหมคะพี่ปอน
ถูกต้องครับ เรื่องนี้ละเอียดอ่อนมาก เพราะทองที่อยู่บนบล็อกเชนจะมีค่าได้ก็ต่อเมื่อคนมั่นใจว่ามันมีทองจริงอยู่เบื้องหลัง
แล้วมันต่างจาก Bitcoin ยังไงคะ เพราะฟังดูเหมือนอยู่บนบล็อกเชนเหมือนกันเลยนะ
ต่างกันตรงนี้ครับน้องดอลลาร์ Digital Gold อย่าง PAXG หรือ XAUT มีทองจริงค้ำ มูลค่าผูกกับราคาทองในตลาด แต่ Bitcoin ไม่มีอะไรค้ำเลย มูลค่ามาจากความเชื่อและ demand ล้วนๆเลยนะ
หนูมีคำถามค่ะ ขอถามต่อจากเมื่อกี้นะคะ จริงๆ แล้ว Digital Gold มันเริ่มดังขึ้นช่วงไหนคะ หนูเห็นเพื่อนๆ พูดถึงกันช่วงโควิด
ถูกเลยครับดอลลาร์จริงๆ Digital Gold เริ่มมีมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ถ้าเอาช่วงที่มันถูกจับตามองจริงๆอ่ะก็คือช่วงโควิด สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะโลกทั้งใบ panic นักลงทุนหนีความเสี่ยงทุกอย่างไม่แน่นอน หุ้นร่วง เศรษฐกิจหยุดชะงัก ตอนนั้นทองจริงราคาพุ่งแรงไปแตะเกือบ สองพันเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ คนรุ่นใหม่ที่ไม่อยากถือทองแท่ง แต่ก็อยากมีทองในพอร์ต เลยหันไปหา Gold Token อย่าง Paxos Gold หรือ Tether Gold
อ๋อ งั้น Digital Gold ก็เหมือนประตูให้คนรุ่นใหม่เข้ามาในตลาดทองได้ง่ายขึ้นเลยสิคะ
ใช่ครับ อย่าง Paxos Gold ตอนปี สองพันยี่สิบ มูลค่าตลาดยังเล็กมาก แค่ประมาณไม่กี่ร้อยล้านดอลลาร์ แต่พอถึงปี สองพันยี่สิบสาม มันโตขึ้นกว่า ห้า เท่า เพราะความต้องการเพิ่มขึ้น คนอยากถือทองแบบดิจิทัลมากขึ้น
แต่โตจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่กระแสคะ
คำถามดีมาก ต้องบอกว่า Digital Gold โต แต่ยังไม่ได้ใหญ่พอจะเทียบกับทองจริง ๆ ที่มูลค่าตลาดเป็น สิบ ล้านล้านดอลลาร์ อย่างทองอะนะ ตอนนี้ Digital Gold เนี่ยยังถือเป็น King of Asset อยู่ แต่มันเหมือนน้องใหม่ที่กำลังไต่อันดับขึ้นมาเลยนะ
แล้วถ้ามีคนลงทุน Digital Gold จริง ๆ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จะเป็นยังไงคะ
เอางี้นะ สมมุติคนหนึ่งซื้อ PAXG ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ ตอนนั้นราคาทองอยู่ประมาณ พันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ พอถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาทองขึ้นไปเกือบ สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ เท่ากับได้กำไรประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ในเวลาแค่ปีเดียว โดยไม่ต้องมีตู้เซฟ ไม่ต้องกังวลเรื่องโจรกรรม
โอ้โห แล้วถ้าเก็บยาวๆล่ะคะ
ถ้าเก็บยาวๆมูลค่าก็ขึ้นลงตามราคาทองเลยครับ ข้อดีคือมันโอนง่าย ซื้อขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้ามประเทศได้ทันที สมมุติคุณอยู่ไทย อยากโอนทองไปให้น้องที่อยู่อเมริกา ปกติแทบทำไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็น PAXG คุณโอนได้ในไม่กี่นาที
อ๋อ นี่มันเหมือนทำให้ทองกลายเป็นเงินสากลเลยนะคะ
ใช่ครับ และนี่แหละคือพลังของบล็อกเชนที่ทำให้ทองปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัล
แล้วรัฐบาลมองยังไงกับ Digital Gold คะยอมรับกันไหม
รัฐบาลกับหน่วยงานกำกับดูแลยังแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งแรกเนี่ยมองว่า Digital Gold คือการพัฒนาเชิงบวก เพราะมันมีทองจริงค้ำไม่ได้สร้างจากอากาศเหมือนบางเหรียญคริปโตที่ไม่มีอะไรรองรับ ก็เลยมีการอนุญาตและกำกับ เช่น Paxos Gold เนี่ยได้รับการรับรองจาก New York State Department of Financial Service หรือ เอ็น วาย ดี เอฟ เอส ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับเข้มงวดในสหรัฐ
อืม งั้น Digital Gold ก็ดูน่าเชื่อถือกว่าคริปโตทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ฝั่งที่ สอง ก็กังวลว่าถ้าโทเค็นเหล่านี้ไม่โปร่งใสพอ คนอาจจะถูกหลอกให้คิดว่ามีทองค้ำทั้งที่จริงไม่มีเลย ซึ่งจะกระทบความเชื่อมั่นของทั้งระบบการเงิน
อืม แปลว่าความเชื่อใจก็ยังเป็นหัวใจเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือทองดิจิตอล
ถูกต้องเลยครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณซื้อทองแท่งจากร้านทองที่ไม่มีชื่อเสียง คุณก็เสี่ยงโดนย้อมแมว แต่ถ้าซื้อจากแบรนด์ใหญ่คุณก็มั่นใจได้ Digital Gold ก็เหมือนกัน ต้องเลือกผู้บริการที่มีการตรวจสอบชัดเจน
แล้วในภาพใหญ่ ภาครัฐบาลทั่วโลกสนใจจะเอา Digital Gold มาใช้จริงไหมคะ
ตอนนี้หลายประเทศเริ่มศึกษาเรื่องนี้ครับ อย่างสิงคโปร์และสวิตเซอร์แลนด์ ให้ใบอนุญาตผู้บริการ Gold Token บางราย เพื่อให้มั่นใจว่ามีทองจริงค้ำอยู่ ขณะที่ออสเตรเลียก็มี Perth Mint ที่ออก Gold Token ของตัวเองเลย และในภาพใหญ่การที่รัฐบาลไม่ปิดกั้น Digital Gold เหมือนคริปโตบางประเทศ ก็สะท้อนว่าทองคำยังเป็น asset ที่รัฐไว้ใจ แค่เปลี่ยนรูปแบบการถือให้เข้ากับโลกดิจิทัลมากขึ้น
พูดง่ายๆก็คือ ทองยังเป็นทอง แต่แค่เปลี่ยนบ้านใหม่มาอยู่บนบล็อกเชนใช่ไหมคะ
พูดแบบนั้นก็ได้ครับ และในอนาคตอาจเห็นธนาคารกลางบางแห่ง ใช้บล็อกเชนเพื่อเก็บและโอนทองระหว่างประเทศด้วย
โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ โลกการเงินก็คงเปลี่ยนอีกครั้งเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันใน อี พี หก ซี บี ดี ซี หรือเงินดิจิทัลของรัฐ ที่อาจจะเปลี่ยนโลกการเงินทั้งใบกันเลย
โห ตอนหน้านี่พลาดไม่ได้เลยนะเนี่ย ใครยังไม่ได้กดติดตามกันเนี่ยพลาดเลยนะ อย่าลืมกดติดตาม Gold Secret ไว้ด้วยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ความมันยังมีอย่างต่อเนื่องเลยไว้เจอกัน อี พี หน้า